สะออนลูกแพร์จ้ะ กำลังอวบเด้งๆเลย อีกอาทิตย์หนึ่งก็กินได้แล้ว เนี่ยพี่น้องเอ้ย มีแต่หน่วยใหญ่ๆหมุกๆอ่อนโตนเอ็นเตนอยู่ สะออนแฮง ข้างบนยิ่งมีแต่ลูกโตๆ ดกโพด อุ้ยสะออนหลาย สะออนลูกแพร ลูกแพรลูกแพรเพียเริน มีแต่ลูกโตๆปุ๊กปุ๊กปิ๊กปิ๊กเลย อืม สะออนหลายสะออนหลายเบิ่งแหน่พี่น้อง อีกอาทิตย์หนึ่งก็กินได้แล้ว มีแต่ลูกเป้งๆเลย อืม อ่อนโตนเอ็นเตนอยู่พี่น้องเอ้ยสะออนลูกแพร มีแต่ลูกโตโต อืม สะออนหลาย ลูกแพรลูกแพรจ้า